ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านทุกคนนะครับ ครับคำว่าโรคใบขาวนะครับท่านผู้ชม พี่น้องเกษตรกร โรคใบขาวหรือว่า หนอนม้วนใบนะครับหนอน ม้วนใบ หรือ หนอนห่อใบข้าวนะครับท่านผู้ชม อันนี้หลายคนก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับอาจจะยังไม่เข้าใจ สำหรับพี่น้องเกษตรกรบางคน คำว่าถ้าเกี่ยวกับ เรื่องใบข้าวนะครับ หลายคนจะโฟกัสไปเรื่อง เชื้อรานะครับ แล้วเข้าเป็นโรคจะไปแก้ปัญหากันเรื่อง คิดว่ามันเป็นโรคคางใบนี่ ก็ว่ามันเป็นเชื้อรานะครับ ถ้าเราแยกแยะไม่ออก แล้วเราไปฉีดสารเคมีนะท่านผู้ชม มันจะไม่ได้ประโยชน์นะครับมันไปได้มันจะไม่ได้ประโยชน์ เราจะเสียตังค์ ฟรีนะครับ หนึ่งเสียตังค์หนึ่ง เราซื้อสารเคมีมาฉีดแล้วไม่ได้ผลนะครับ สองถ้ากรณีเราไม่ได้ทำเองเราไปจ้างเขานะครับ อันนี้ก็คือเราไปจ้างเขา ลักษณะมันก็เป็นอย่างนี้นะครับในท่านผู้ชม เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยผมให้ดูภาพปลอมกันไกลๆนะครับ เนี่ย มันจะเป็นยา แล้วลักษณะที่เขากินเนี่ยนะครับเขาจะกิน ที่เขียวๆแค่นั้นนะครับท่านผู้ชม มันจะเป็นกินเขียวๆเขาไม่ได้กินหมดใบเลยนะครับ เขาไม่ได้กินหมดใบ มันจะ นี่ ผมจะให้ดูกันนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม มันไม่ได้เหมือนกับหนอนกินอย่างอื่นนะครับกินผักกินอะไรอย่างนั้นนะครับเขาจะกินแต่เฉพาะส่วนสีเขียวๆ ส่วนที่ เป็นโคลอฟิลนะครับเป็นโคลอฟิลนี่ ผมให้ดูกันชัดๆนะครับนี่ มันจะห่อเป็นอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมเนี่ย นี่จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับนี่ นี่บางทีก็ปลายใบขม้วนมาอย่างนี้นะครับหลายคนก็อาจจะบอกว่าเป็น หนอนม้วนใบนะครับ บางคนก็ออกว่าบอกว่าเป็นห่อหนอนห่อใบข้าวนะครับนี่มันจะห่อออกมาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วตัวเขาจะอยู่ข้างในนี่นะครับ ฉีดยาก็ต้องค่อนข้างจะเดินจี้หน่อยนะครับถ้าเป็น นั่นนะครับ แล้วทีนี้ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นที่อย่างไรนะครับท่านผู้ชม มันจะเป็นที่อย่างไร หนึ่ง ที่มันเกิดขึ้นเนี้ยนะครับ หนึ่งคือ ข้าวมันงามนะครับ มันงามหนึ่งก็จากสาเหตุมาคือเราใส่ปุ๋ย ตัวไนโตรเจนเยอะเกินนะครับท่านผู้ชม ใส่ปุ๋ยตัวในเยอะเกิน สอง สาเหตุล่มจากต้นไม้นะครับท่านผู้ชม นี่ผมให้ดูกันนะไอ้ที่ใบห่อๆใบตกๆเนี่ยแม่นทั้งนั้นเลยนะครับนี่แล้วผมให้มาดูข้างๆนี่นะครับนี่ นี่มันเป็นร่มต้นไม้อย่างนี้นะครับเนี่ยท่านผู้ชม แล้วพอฉะนั้นมีต้นไม้กลางนาส่วนมากต้นไม้กลางนามันจะเป็นปวกนะครับนี่แล้วผมผมขุดนะครับผมขุด เซาะข้างปวกนี้เอาดินลงมาข้าวเลยงามนะครับท่านผู้ชม ข้าวเลยงามเนี่ยผมให้ดูกันนะครับ สภาพเป็นอย่างนี้นะครับ ผมขุดปวกออกมา เลาะข้างปวกนะครับ แล้วข้าวเลยงามเพราะว่าอย่างไงที่เป็นปวกเนี่ยข้าวเขางามนะครับนี่สภาพออกมาเป็นอย่างนี้นะครับนี่ ข้าว นะครับที่สาเหตุมันเกิดมันจะเกิดอยู่สองอย่างนะครับเหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับผมจะมาย้ำอีกอย่าง หนึ่งคือข้าวงามนะครับ จะงามโตตามธรรมชาติหรือเหมือนที่ผมให้ดูอยู่นี่นะครับนี่คือดินปวกลงมาอย่างนี้ สอง คือร่มต้นไม้นะครับนี่ร่มต้นไม้อย่างนี้นะครับ นี่ผมให้ดูข้างนี้อีกทีนึงนะครับ นี่ อันนี้ผมยืนอยู่ข้างปวกนี่ นะครับ นี่ต้นไม้กระนาข้าวนะครับนี่มันคืออย่างนี้นะครับนี่สาเหตุหลักๆนะครับ ที่หนอนห่อใบข้าว ที่มันเกิดที่มันเป็นนะครับ แล้วท่านผู้ชมต้องแยกแยะให้ออกนะครับแยกแยะให้ออกต้องดูให้ดี นะครับต้องดูให้ดี ว่าหนอนห่อใบข้าว ว่า ข้าว ใบขาวเนี่ยนะครับบางคนเขาก็เรียกว่าใบขาวนะครับ มันจะเป็นหนอนห่อใบข้าวนะครับเป็นหนอนห่อใบข้าว หรือหนอนม้วนใบเพราะฉะนั้น เราต้องแยกแยะให้ออกก่อนก่อนฉีดสารเคมีไม่งั้นมันจะไม่ มันจะไม่ได้ผลนะครับ